จักรยานยนต์หนึ่งสองหนึ่งเมื่อได้รับแจ้งเหตุ ก็รีบ เดินทางไปตรวจสอบตามที่รับแจ้ง เมื่อไปถึง สายตรวจหนึ่งสองหนึ่งต้องใช้หลักทางยุทธวิธี ใน เมื่อ ไปถึงแล้วระงับเหตุในเบื้องต้นไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้จึงได้ ใช้หลักการ แอล แค คือบอกสถานที่เกิดเหตุ C Condition คือแจ้งสถานการณ์ว่าศูนย์วิทยุ จากนั้น เป็นหน้าที่ของร้อยเวรสองศูนย์ คงยังตรึงกำลังไว้เพื่อรอกำลังสนับสนุน จากร้อยเวรสองศูนย์
อันนี้เจ้าที่ตำรวจนะครับขอให้แยกย้ายกันนะครับอย่ามีเรื่องมีราวกันนะครับ
เพื่อให้กลุ่มนักเรียน
แยกย้ายออกจาก
ในการระงับในการก่อเหตุ
ผู้ปกครอง
โดยใช้หลัก
ลงครับเดี๋ยวจะมีปัญหา
ศูนย์จะใช้วิธีในการ คัดแยก เกิดเหตุ ร้อยเวรสองศูนย์จะเป็นผู้บัญชาการ ว่าจะหยุดนะครับ สำหรับในการใช้ อุปกรณ์ในการเข้าระงับเหตุนะครับก็จะเป็นโล่และกระบองส่วนบาง ผู้ก่อเหตุบางท่านนะครับบางคนก็จะมีการต่อสู้ก็สามารถควบคุม เอาไปไว้สงบสติอารมณ์ไปยังที่ ปลอดภัยนะครับ สองศูนย์จะสั่งให้ สายตรวจซึ่งตรึงกำลังไว้ยังที่เกิดเหตุ จากนั้นนะครับร้อยเวรสองศูนย์และสายตรวจที่เหลือ เมื่อสามารถควบคุมหน้าที่ของร้อยเวรสองศูนย์จะรายงานไปยังศูนย์วิทยุและผู้บังคับบัญชา ปิดเหตุ จากนั้นก็ทำการเกิดก็คงจะ
ปัว
ลดน้อยลงครับ
ทะเลาะวิวาทข้างโรงเรียนปัวตรงนี้ได้ควบคุมเหตุการณ์ไว้แล้ว ได้ควบคุมเด็กวัยรุ่นหนึ่งนายเหลืองที่ทำร้ายร่างกายเจ้าที่ตำรวจ นอกนั้นได้
ติเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ